แฉดาราหนุ่มแอ๊บทำดีแท้จริงสร้างภาพเงินเท่านั้นที่น็อคเอเวอรี่ติงมอนิ่งนิ่งนิ่งอย่าเหล่าท้าทุกคนเดียนมาดามกุงกิ้งมาแฉเรื่องแซบให้พวกหล่อนรู้แล้วใครไม่พร้อมก็ต้องมาเพราะเดียนอยากแฉเข้าใจป้าเรื่องของสัปดาห์นี้เป็นเรื่องราวของดาราหนุ่มคนหนึ่งอยู่วงการมานานแล้วและมีผลงานมาไม่เยอะมากแทบจะไม่ได้เป็นพระเอกเลยเรื่องเป็นก็แค่ สองถึงสาม เรื่องเบาๆกรุบๆหลังจากนั้นตัวร้ายตัวประกอบตัว สองสาม ลาบลาลงมาแต่เพราะภาพลักษณ์ดีผู้ใหญ่ที่ใกล้ชิดมากๆเอ็นดูเลยมีแต่เรื่องราวดีๆข่าวดีๆไม่ค่อยมีข่าวเสียหายจริงๆเฮียนะคนมองภาพลักษณ์ดีเพราะช่วยสังคมบ่อยๆและเป็นคนที่การแสดงดีหมายถึงฝีมือดีแต่เรื่องความมีน้ำใจอาจจะยังไม่ได้มากคราวนี้เรื่องของเรื่องคือแก๊งเผือกพันแรดของเดียนอ่ะเขาประชุมไลน์กันและมีเรื่องราวของฮีโผล่มาคราวนี้สำนักข่าวหนึ่งเพื่อนเดียนเขาก็เปิดปมมาว่าไอ้ยะตายแล้วคนยังไม่รู้อีกหรอว่าฮีอาจสร้างภาพเก่งมากล่าสุดก็ไปปฏิเสธงานอีเวนต์เกี่ยวกับการศึกษาหนึ่งเข้าบอกงานยุ่งมากไม่มีเวลาเลยทั้งที่ความจริงคิวฮีอะว่างไปถึงปีหน้าแล้วคืองานจ้างอะก็ไม่ได้มีเยอะมากแต่ทุกงานที่มีของฮีเป็นงานจ้างหมดเลยงงไหมไม่มีงานเพื่อนไม่มีงานฟรีไม่มีงานช่วยเหลือมีแต่งานได้เงินได้หน้าแบบชิวๆเท่านั้นตอนแรกเพื่อนเดียนก็คิดว่าคิดไปเองคนเดียวคราวนี้อีกสื่อเพื่อนเดียนก็มาแฉต่อว่าตอนนั้นบอกจะไปสัมฮีที่บริษัทพอดีฮีมีทำธุรกิจหนึ่งอยู่ก็อยากไปช่วยเพราะดูว่าโอเคดีและคนดูน่าจะได้อะไรจากการไปสัมภาษณ์ฮีแต่ฮีก็รีบตอบทันควันเลยว่าไม่สะดวกมีคิวแล้วบลาบลาคราวนี้คนถามก็คิดว่าโอเคไม่มีอะไรก่อนจะมารู้ความจริงจากคนใกล้ตัวฮีที่ลาออกไปแล้วแฉฮีว่าวันนั้นที่มีการปฏิเสธคิวไปฮีพาคนอื่นไปชมบริษัทฮีและรู้มาว่าเสียค่าเข้าให้ฮีด้วยฮีถึงพาเดินดูและแนะนำแนวทางการทำธุรกิจแบบนี้ให้เอาจริงๆมันก็คือสิทธิของฮีแหละที่จะใช้คติที่ว่าของฟรีไม่มีในโลกเป็นกฎประจำใจแต่บอกก่อนนะวงการนี้และโซเชียลสมัยนี้มันเข้าถึงกันง่ายถ้ามีคนออกมาแฉเรื่องความ image เก่งของฮีเข้ามันจะได้ไม่คุ้มเสียเพราะมีหลายคนมากๆที่อยากจะพูดเรื่องนี้ว่าดีแต่ปั้นภาพดีช่วยเหลือสังคมนั่นนี่แต่ทุกงานที่ไปเจ้าของงานเขาจ่ายเงินฮีอะงานจ้างงานจ่ายตังค์ทั้งนั้นไม่มีงานฟรีนะยะเข้าใจก่อน